เป็นไงบ้างครับวันนี้ บุกมาแพ้แบบเฉียดฉิว 2-1 รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ถามว่า เป็นไงบ้างนะครับวันนี้ก็ถือว่าน้องๆเล่นกันสู้อย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าดีอยู่ครับถือว่าดีอยู่เพียงแต่ว่าเรายังขาดความแม่นในจังหวะสุดท้ายครับซึ่งก็เป็นธรรมดาของเด็ก เด็กในพื้นบ้านนะครับเราก็ไม่ได้เน้นเราก็ไม่ได้มีต่างชาติไม่ได้มีจากสโมสรจากอะคาเดมี่ที่ว่าเป็นทีมสำรองของสโมสรต่างๆนะครับเนี่ยอันนี้เรามาจากพื้นบ้านจริงๆนะครับก็ถือว่าเล่นวันนี้ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับก็ยังไงก็ขอฝากแฟนบอล ของป่าตองซิตี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามแมตช์ต่อๆไปนะครับได้เชียร์ช่วยเชียร์ช่วยของให้พวกเราเยอะหน่อย นะครับแมตช์หน้าเราก็จะแข่งที่ สุรกุลนะครับเจ้าบ้านนะครับ มาเจอกับปัตตานีนะครับก็ขอเราก็เต็มที่ทุกแมตช์นะครับส่วนสำหรับกองเชียร์ของสงขลา FC วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ได้มาช่วยเชียร์ทีมสงขลาแล้วก็มาเชียร์บางส่วนอาจจะรู้จักกับลูกทีมผมก็ขอบคุณที่มาช่วยเชียร์นะครับก็ให้ช่วยเป็นกำลังใจกันต่อๆไปนะครับกับทุกทีม
เกมหน้าครับเกมหน้า
เกมหน้าก็ยังถือว่าเป็นยังเป็นรองอยู่นะครับเพราะว่า นราธิวาสเนี่ยปัตตานีนะครับเขาเป็นทีมใหญ่นะฮะเขาเป็นทีมใหญ่ซึ่งเราเนี่ยจริงๆแล้วทีมเราเนี่ยเป็นทีมถ้าวัดกัน12ทีมแล้วก็คงจะอยู่อันดับที่12นะครับเพราะว่าเด็กพื้นบ้านจริงๆ นะครับไม่งั้นมันกันอาจจะขัดใจแฟนบอลบางส่วนนิดนึงแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าเรามีนโยบายว่าให้เด็กพื้นบ้านขึ้นมาเล่นนะครับให้เป็นทีมพื้นบ้านจากท้องถิ่นเราจริงๆ นะครับงั้นก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจที่มาเชียร์เรานะครับขอบคุณมากครับ